สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามนะคะช่องของอาจารย์ไว้นะคะอาจารย์ก็มีสูตรต่างๆมาลงให้ชมนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสูตรที่ลงให้ชมแบบฟรีนะคะไม่ได้เสียสตังค์อะไรในการเข้ามาชมนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้มีการขายสูตรใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีแต่ได้รับข่าวมาว่า มีคนเอาสูตรนะคะที่อาจารย์วางไปนะไป ทำยังไงคะไปหารายได้ทางไลน์ทาง Facebook อะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็มันสิทธิ์ของเขานะคะอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรนะทีนี้อาจารย์จะเอา ชุดเป็น16ชุดตรง ชุดนี้นะคะมาฝากตั้งใจจะทำให้ชมมาวันสองวันแล้วแต่ยังไม่มีเวลานะคะก็เลยขอโอกาสนี้นะคะวางสูตรนี้ให้ชมกันเลยนะคะ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะคะแต่จะเป็น16ชุดเลยนะคะแต่เป็นตรงนะคะเพราะว่ามันจะมีหลัก10 4ตัวหลักหน่วย4ตัวนะคะ แต่ถ้าเรามีเลขในใจแล้วเราก็สามารถคัดเลือกได้แบบไม่ยากอะไรนะคะเราลองมาชมดูสูตรนี้บ้างนะคะดูสูตรใหม่ๆแปลกๆบ้างนะคะท่านผู้ชมนะเราจะได้มีเลขใหม่ๆแปลกๆออกไปบ้างนะไม่ใช่ใช้แต่เลขเดิมๆนะคะ ถ้าเกิดค่อนข้าง ดังขึ้นมาแล้วก็จะหาซื้อยากนะคะ ท่านผู้ชมลองมาเลือกดูจากสูตรที่อาจารย์จะวางต่อไปนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมช่วยอาจารย์ทำด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทำควบคู่ไปทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยไปในทีเดียวเลยนะคะ จะมีประมาณนี้นะคะเริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะท่านผู้ชม สูตรหลักสิบนะอาจารย์จะใช้แค่ตัว10ล่างตัวเดียวเลยนะคะ10ล่างเราเอามาคูณกับ8นะคะซึ่งเป็น8คงที่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะเลข8ตัวนี้ จะเป็น8คงที่แล้วก็จะได้เท่าไหร่แล้วก็จะเดินไปเลยนะคะได้เท่าไหร่แล้วก็เดินไปบวก1บวก1แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นเลขตัวแทนนะคะจะใช้ทั้งหมด4ตัวนะคะ สูตรหลักหน่วยเราก็จะใช้หลักแสนบวกหน่วยล่างบวก10ครั้งที่2มีค่าเท่ากับ x แล้วก็เดินไปนะคะบวก1บวก1บวก1ก็จะให้ครบทั้งหมด4ตัว ลองใช้อย่างละ4ตัวอยู่นะคะในเวลานี้นะคะ เรามาดูตั้งแต่งวดที่ออกตรง30นี่เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ จะตีเส้นตรง ไม่ต้องนะคะเพราะว่า เราจะใช้แค่ตัวฝั่งเดียวนะคะ ก็เรา ตรง30นี่นะคะอาจารย์จะทำให้ออกงวด30อาจารย์จะย้อนไปแค่งวดเดียวนะคะสำหรับสูตรนี้ เราจะใช้หลัก10ล่างก็คือเลข9ตัวนี้นะคะ มาคูณกับ8นะคะซึ่งเป็น8คงที่ตรงนี้นะคะ9 8 72ก็ได้เลข2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก5ได้9นะคะ งวดแรกจะออกมาที่30ก็เข้ามาที่เลข3แบบนี้นะคะท่านผู้ชมมี4ตัวนะคะเราเลือกมาเลย1ตัวแบบนี้ ลองทำไปเพิ่มเสริมจากที่เราทำมาได้นะคะท่านผู้ชมนะ อันนี้คือเลข3นะคะที่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นตัวคงที่ ต่อมาเรามาดูที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเราก็จะใช้หลักแสน บวกหน่วยล่าง แล้วก็บวก10ครั้งที่2แสนเลข8หน่วยล่างเลข2 10ครั้งที่2ก็เลข8นะคะก็มี8 2แล้วก็8เอา8 2 8มาตั้งเลยนะคะเราบวกกัน8กับ2ก็เป็น10แล้วก็เป็น18ได้เลข8นะคะ เราก็เดินไปเลย8 9 0 1นะคะเพราะบวกไปอย่างละ1นะตามคำสั่งสูตรนี้ที่อาจารย์สั่งไว้นี่นะคะ ก็ออกมาที่30ส่วนหลักหน่วยเราก็จะได้เป็นเลข0ตรงนี้นะคะ เป็นงวดที่1ต่อมาเรามาดูงวดที่2เลยนะคะ งวดที่2เราก็จะเอาตรง30นะคะมาทำ หลัก10นะคะก็คือเลข3เราเอา3มาตั้งเลยนะคะ แล้วก็คูณกับ8นะคะ3 8 3 8 24นะคะท่านผู้ชม3 8 24แล้วก็เอาเลข4มาวาง4แล้วก็เดินไป4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6แล้วก็6บวกกับ5เป็นตัวแทนกันก็คือเลข1นะ หลัก10นะคะก็ออกมาที่57ก็ได้เลข5 ตรงนี้นะคะ เป็นตัวที่2ต่อมาเราก็มาดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยก่อนนะคะท่านผู้ชมนะหลักหน่วยก็คือแสน แสน บวกหน่วยล่างหลักแสนหน่วยล่างแล้วก็10ครั้งที่2แสนเลข9หน่วยล่างเลข0 10ครั้งที่2เลข6นะคะ ก็เป็น306นะคะ หลักแสนเลข9 แสนเลข9บวกกับหน่วยล่างเลข0แล้วบวกกับ10ครั้งที่2เลข6ก็เป็น15ได้เลข5ก็เดินไปเลยนะ5 6 7แล้วก็8นะคะ ตรงนี้ออก5 7ใช่ไหมคะก็ได้เลข7ที่เป็นหลักหน่วย โอเคนะคะเป็นงวดที่2แล้วอันนี้หลัก10ได้เลข5หลักหน่วยก็ได้เลข7นี่นะคะ ต่อมาดูงวดที่3เลยค่ะ งวดที่3เราก็เอา10ล่างค่ะคูณกับ8 10ล่างก็คือเลข5ตัวนี้นะคะเอา5เลย5คูณกับ8 5 8ก็เป็น40ได้เลข4ได้เลข0นะคะ5 8 40เอา0นะคะที่เป็นหลักหน่วยมาวางเลยนะคะ0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2แล้วก็2บวก5เป็น7หลัก10ได้0 1 2 7ออกมาที่07นะคะอันนี้ได้10หน่วยเลยนะคะ07แต่เอาแค่หลัก10นะคะเลข0เอาแค่เลข0ต่อมาเรามาดูที่หลักหน่วยนะหลักหน่วยเราก็จะ ใช้แสนตรง57ใช่ไหมคะ แสนหน่วยล่าง10ครั้งที่2แสน0หน่วยล่าง7 10ครั้งที่2 8 0 7 8นะคะ เอา0เป็นหลักแสนหน่วยล่างเลข7ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น10ครั้งที่2เลข8เราเอา3ตัวนี้บวกกัน7 2 14เป็น15 7บวก8เป็น15ก็ได้เลขเดียวกันนะคะ5 6 7แล้วก็8อันนี้จะออกมาที่ หลักหน่วยที่เลข7นะคะ07ก็เลข7นะ57แล้วก็07นะ อาจารย์จะใส่สีให้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวคงที่นะคะ2ตัวนี้ ได้มา3งวดแล้วนะท่านผู้ชมนะต่อมาเป็นงวดที่4เลยนะงวดที่4เราก็ ทำเหมือนกันเราเอาหลักสิบล่างนะคะเลข0มาตั้งเลย เราก็คูณกับ8คงที่0คูณกับ8นะก็ต้องได้0 0แล้วก็บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2แล้วก็2บวก5เป็น7ได้เหมือนกันนะคะ0 1 2 7นี่นะ ออกมาที่03นะคะท่านผู้ชม ก็ได้เลข0เป็นหลักสิบ ต่อมาดูที่ หลักหน่วย ตรง0 0 7จะใช้แสนหน่วยล่าง10ครั้งที่2แสน0หน่วยล่าง7 10ครั้งที่2 3เป็น0 7 3 0บวก7แล้วก็บวกกับ3ก็เป็น10เลยนะคะได้0แล้วก็เดินไป1 2 3อันนี้ก็ออกมาที่03ใช้เลขหลักหน่วยนะคะอันนี้มา2ตัวเหมือนกันนะ03เอาแค่หน่วยคือเลข3ตามนี้นะคะ4งวด ต่อมาดูงวดที่5งวดที่5เราก็เอา0นะคะที่เป็นหลักสิบนี่มาวางเลย0คูณกับ8เหมือนกันเลยนะคะ0คูณ8ก็ต้องได้0ก็1 2แล้วก็7ได้เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ออกมาที่1 0ก็ มี1กับ0อีกนะคะ1 0หลักสิบเลข1อันนี้8ของที่ ต่อมาดูหลักหน่วยแสนหน่วยล่างแล้วก็10ครั้งที่2ตรง03แสน7หน่วยล่าง3แล้วก็10ครั้งที่2เลข8 7 3 8 7ที่เป็นหลักแสน บวกกับหน่วยล่างเลข3 10ครั้งที่2ก็คือเลข8นะคะบวกกันก็เป็น18ได้8 9 0แล้วก็1นะคะเดินไปเลยนะ ออกมาที่10ตรงนี้เราต้องการหลักหน่วยเลข0ก็อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะ เป็นงวดที่5 10 0 5 งวดแล้วตอนนี้ต่อมาเราก็มาดูงวดที่6เลยนะคะ อันนี้มาระยะสั้นนะคะไม่ยาวมากนะ งวดที่6แล้วเราก็เอา หลักสิบล่างนะคะเลข1คูณกับ8 1คูณ8 8 1ก็8นะคะได้8แล้วก็9 0ตรงนี้ต้องเป็นเลข5นะคะเพราะบวกกับ5 8 9 0 5 8 1 8 8 1 9 0 5ถูกนะคะต่อมา เราก็มาดูว่าหวยออกตรง58นี่ก็หลักสิบก็เลข5มีหลักหน่วยเลข8ด้วยนะคะ มี10หน่วยเลยอันนี้ก็10หน่วยนะคะ ต่อมาเรามาดูงวดที่6ที่เป็น ตรง10เราจะใช้หลักแสนที่เป็นเลข9เลข0แล้วก็เลข9นะคะ10ครั้งที่2 9 0 9 9บวก0แล้วก็บวก9 9 2ตัวก็เป็น18นะคะได้8 9 0แล้วก็1เหมือนกันกับงวดที่5นี่เลยนะคะ ออกมาที่58หลักหน่วยนะคะเลข8เราต้องการเลข8ก็อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็เราก็จะได้5 8 8ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้เราก็ตรงวงกลมตรงเลข8ที่เป็นตัวคงที่ ตามนี้ต่อมาเราจะมาทำเป็น งวดที่7ต่อไปเลยนะคะจาก58เราก็เอาเลข5ที่เป็นหลักสิบมาตั้งเลยนะคะ คูณกับ8คงที่58ก็เป็น40ก็ได้0 1 2บวก5ก็เป็น7นะ ตรงนี้เราก็ ออกมา ที่09นะคะท่านผู้ชม09เราตรงนี้ทำหลักสิบก็เลข0อยู่ตรงนี้นะคะเลข0ตรงนี้8คือคงที่ ต่อมาเราก็มา ดูที่เป็นหลักหน่วยก็จะใช้ตรง58มาดูนะคะก็ใช้หลักแสนเลข3หน่วยล่างเลข8แล้วก็10ครั้งที่2เลข8 3 8 8เอา3บวก8แล้วก็บวก8นะคะ8เป็น16 6กับ3ก็เป็น9 9 0 1แล้วก็2ตรงนี้เราต้องการเลข9นะคะยังมี09อีกแล้วนะคะ09เลย เอาแต่เลข9นะคะตามนี้นะคะ เลข9ก็ใส่สีซะหน่อยนะ0 0 9 9ตรงนี้ก็เป็นสีเหลือง7งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมต่อมานะคะงวดที่8 เราเอาหลักสิบล่างเลข0คูณกับ8คงที่0คูณ8ก็ได้0แล้วก็เดินไปนะคะ0 1 2 2ก็เป็นบวกกับ5ก็เป็น7อ่ะได้เหมือนกันนะ0 1 2 7ออกมาที่06ก็ได้เลข0ที่เป็นหลักสิบ เรามาดูหลักหน่วยก่อนนะคะหลักแสน ตรง09 6 9แล้วก็1นะคะที่เป็น10ครั้งที่2 6 9 1เอา6บวก9แล้วก็บวก1ก็เป็น16ได้6เดินไปเลยนะคะ6แล้วก็7 8 9ตรงนี้ต้องการหลักหน่วยเลข6ก็อยู่นี่นะคะเลข6อาจารย์ใส่สีก่อนนะ หลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็ตรงนี้คือคงที่ ต่อมางวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมนะงวดที่แล้วก็คือตรง02นี่ เราเอาหลักสิบล่างก็คือเลข0เลยเลข0มาวาง แล้วเราก็คูณกับ8ซึ่งเป็น8คงที่ก็ได้0แล้วก็เหมือนกันเลยนะคะ0 1 2 7นะคะ0 1 2 7ออกมาที่02นะมี0มี2แต่เราเอาที่หลักสิบ คือเลข0เอาแค่เลข0ต่อมาเรามาดูที่หลักหน่วย ตรง06นะ เราก็จะเอาหลักแสนเลข1เลข6นะคะแล้วก็10ครั้งที่2เลข3 1 6 3ตรงงวดที่8นี่ฮะ1บวก6แล้วก็บวก3เป็น9เป็น10นะคะได้0 1 2แล้วก็3ตรงนี้ออกมา02อันนี้ก็มี02นะอันนี้ก็มี02แต่เราจะใช้แค่เลข2นะคะ ตามนี้นะคะ อาจารย์ก็จะใส่สีที่เราทำไว้แล้ว ดูสิคะว่าสูตรนี้มันจะไปต่อไหมนะคะเราลองดูนะถ้ามันไม่ตรงกับเลขที่เราเคยทำไว้นะคะเราก็ต้องเลือกไว้บ้างนะคะท่านผู้ชมนะเพราะเราไม่ทราบว่าสูตรไหนมันจะเดินนะคะสูตรไหนมันจะ หลุดนะโดยเฉพาะสูตรที่มันเราเคยทำแล้วมันถูกแล้วแล้วเรา ก็ได้ไปแล้วหรือว่าเรา ไม่ได้เลือกแล้วแต่มันออกไปแล้วสำหรับเราจะไปตามต่องวดนี้บางทีมันก็เข้าไปแล้วแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะ เราลองมามองดูสูตรใหม่ๆกันดูบ้างนะคะตอนนี้เรามาดูที่10ล่างก่อนตามคำสั่งสูตร10ล่างก็เลข0อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ0เราก็ต้องใช้ตามเดิมนะคะก็0แล้วก็คูณกับ8ก็ได้0แล้วเราก็เดินไปนะคะ0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7นี่นะคะท่านผู้ชมนะตามนี้เลยนะ ที่เป็นหลัก10นะส่วนหลักหน่วยนะหลักหน่วยเราก็จะเอา ตรง02นี่คะจะเป็นหลักแสน หลักแสนก็เลข3แล้วก็หลักหน่วยล่างเลข2แล้วก็10ครั้งที่2เลข7 3 2 7นะคะตามนี้นะคะ3 2 7เราก็ต้องเอาตามเก่านะคะ3บวก2แล้วก็บวก7นะ อันนี้เราได้เป็น12นะคะ12เราก็จะเอาเลข2นะคะมาตั้งก่อน2แล้วเดินไปเลยนะคะ2 3 4 5นะคะนี่ สูตรนี้จะไปไม่ถึงเลขที่เราเคยทำได้นะคะที่เป็นเลข9นะคะที่เป็นหลักหน่วยนะคะ ทีนี้ เนี่ยมันจะได้แค่2 3 4 5นะคะลองจับสูตรนี้ไว้บ้างนะคะท่านผู้ชมนะส่วนสูตรเลข9นั้นก็ได้เด่นที่เป็น9ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่ชนกับเลข8ที่เป็นเลขตัวเดียวด้วยนะคะ เนี่ยเราจะเป็นปัญหานะคะว่าตกลง9จะมาหรือ8จะมาหรือว่าจะหลุดทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะมันก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เราชอบแบบไหนสำหรับสูตรนี้นะคะจะไม่มีทั้งเลข8นะคะแล้วก็เลข9เลยนะให้ลองพิจารณาดูถ้า8นะคะตัวแทนของ8ก็คือ3ถ้า9นะคะตัวแทนของ9ก็คือเลข4นะคะเลขอะไรก็ตามตัวแทนของเขาก็คือเอาไปบวกกับเลข5นั่นเองนะคะท่านผู้ชมนะนี่อันนี้มันจะไม่มีเลยนะคะนี่แล้วก็เดินมา9งวดเหมือนกันนี่ก็ถือว่าไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะท่านผู้ชมนะสำหรับ2สูตรนี้เราก็จะรอผลอยู่นะคะอันนี้ก็คือรอผลเหมือนกัน แต่ละสูตรนี้ก็ไม่อาจจะไม่ได้มาด้วยกันอาจจะมาเพียงสูตรใดสูตรหนึ่งหรือว่าจะมาคู่กันแบบนี้เลยก็ได้นะคะ รอผลอยู่นะคะ อาจารย์เขียนไว้ให้นะอันนี้มันจะเป็นงวดวันที่16มิยอนะคะ แล้วก็65จะเป็นสูตรหลัก10นะคะได้0 1 2 7นี่4ตัวนี้จะมาต่อไปไหมแล้วก็เช่นกันนะคะหลักหน่วยก็เราก็รอผลเหมือนกัน วันที่16 มิยอ65นี่นะคะ ทีนี้ถ้าเราเอา2สูตรนี้มาจับคู่กันเลยนะคะจะได้เห็นเป็นหน้าตาตัวเลขนะคะอาจารย์ใจอันนี้มันหมดสมุดพอดีนะคะ10งวดนี่นะคะ หมดแล้วนะคะลองมาจับดูนะคะท่านผู้ชมนะ จับก็จะเป็น แบบนี้นะคะก็คือ หลัก10ได้0 1 2 7นะคะหลักหน่วยได้2 3 4 5 0 1 2 7กับ2 3 4 5นะตามนี้นะคะ นี่เราก็รอผลอยู่ถ้าเราจับมานี่งวดที่ผ่านมานี่มันออกไปนะที่ท่านผู้ชมนะคือ02เลยนะคะ02ก็คือตัวนี้นะ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะคงไม่มาซ้ำนะคะถ้าซ้ำอาจจะซ้ำ0หรือซ้ำ2เนี่ยมาได้นะคะแต่ถ้าเป็น02เลย อันนี้มันเป็นแบบตรงเลยนะคะมาตรงนะคะเพราะมันปักหลักนะคะปักเป็นหลัก10หลักหน่วย แล้ว03นะคะ03ก็เพิ่งจะออกไปนะคะ ในเนี่ยค่ะเลขนี้นะคะ03เนี่ยวันที่เดือน16มีนาคม65นี่03นี่ก็อาจจะตัดไปได้นะคะท่านผู้ชม2ตัวแล้วนะคะ อันนี้ตัวดับต่างๆนะคะกับแต้มอะไรเนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้คำนึงถึงบ้างนะคะพอดีบางทีแต้มมันก็ มีเข้ามีหลุดได้เหมือนกันนะไม่มีอันไหนจีรังนะคะทีนี้อาจารย์เห็นว่านะคะ สูตรต่างๆนะที่เราทำมานะคะเราจะมีตัวเด่นๆที่เป็นเด่นล่างก็อาจจะเป็นนะคะ เนี่ยในนี้ก็จะมีหลัก10อยู่นะคะที่เราเล่นเป็น29นะหรือบางคนอาจจะชอบเป็น28นะ แต่ถ้าเป็น38 39เลยในสูตรนี้ก็จะไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ก็อยากจะฝากนะคะเฉพาะสูตรนี้นะ อาจารย์จะชอบที่มีเลข0ไปเลยนะคะ นี่นะคะเลข0เลข0เพราะว่า ตามจริงแล้วเนี่ย เราจะมีตัวเด่นนะคะมีตัวเด่นที่อาจารย์สอนไปนะคะจะมี012อยู่เหมือนกันนะ012บางสูตรก็เป็น123แบบนี้นะคะที่เป็นเด่นล่างนะ เนี่ย ถ้าเกิดว่า0เนี่ยมันมาบ่อยๆนะคะถ้าเกิดงวดนี้มันจะมาอาจารย์ว่ามันน่าจะเป็น04กับ05นี่นะคะเพราะมันยัง ไม่มานะคะใน04 05จะมี07นะคะ0 0อะไรคะ03 30 07แล้วก็06นะ10 09 06นี่นะคะท่านผู้ชมนะ ดูที่มันมาแล้วนะคะมี02นะคะ แล้วก็06นี่นะคะ ต่อมาก็09แล้วก็58แล้วก็แบบ10แบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะ เนี่ย03เนี่ยมันต่อกันมาเลยนะคะแล้วก็07เนี่ย ตามนี้นะคะ07มีเนี่ย0330อะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่าศูนย์มันมาต่อนะคะอาจารย์ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมลองติดตัวนี้ไว้นะคะเนี่ย04กับ05นี่นะคะ มันจะอยู่ในสูตรนี้นะ ลองดูนะ โดยไม่สนดับนะคะ ก็มีคนก็มีดับ3ก็มีคนให้นะคะอาจารย์เห็นอยู่นะคะดับ1ก็มีคนให้นะคะดับ0ก็มีคนให้นะ ดับ2ก็มีคนให้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปสนใจดับถ้าเกิดมันมาขึ้นมานะคะเราจะเสียสิทธิ์ทันทีเลยเอาที่เราชอบแล้วกันนะคะเนี่ยอาจารย์จะถ้าเป็นสูตรนี้นะคะอาจารย์จะฝากไว้2ตัวนี้นะคะ0 04กับ05นี่นะคะ นะท่านผู้ชมนะเอาแล้วก็เลือกเองนะคะเนี่ยเลือกที่เหลืออยู่นี่นะอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าจะมาเป็นคู่ไหนนะคะ ลองไปเทียบดูกับแต้มบ้างหรือว่าไม่ต้องสนใจแต้มก็อาจจะได้นะคะเอาที่เราชอบเลยนะคะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชมนะ อาจารย์เอามาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลงเป็น ไม่ทราบว่าจะคัดเป็นบนนะคะเป็น5หรือเป็น7ดีนะคะถ้าท่านผู้ชมนะลองคอมเมนต์เข้ามานะคะระหว่างเลข5กับเลข7นะคะอาจารย์อยากให้เลือกแค่ตัวเดียวนะคะ5ก็สวยนะคะ7ก็ดีนะคะท่านผู้ชมนะสำหรับอยู่ในหลัก10ด้วยนะคะ หรือว่าจะอาจจะไปหลักร้อยหลักหน่วยหลักไหนก็ได้นะคะอาจารย์จะเลือกโต๊ดให้นะคะโต๊ดใน เดี๋ยวอาจารย์ว่าจะให้ดูอยู่นะ บนนะคะบน3เดี๋ยวดูซิมีป่ะนะคะอยู่ในเล่มนี้พอดีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวใครจะแคปหน้าจอก็แคปไปก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู จะได้นึกภาพออกนะคะท่านผู้ชมนะ ว่าจะเลือกตัวไหนกันดี อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ตรง ไหนล่ะตรง1อะไรคะออกมาเมื่อที่แล้ว1ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ตรงเนี่ยตรงเลขนี้นะคะเนี่ย169นี่นะคะ ออกเป็น1196นะเห็นไหมเป็นโต๊ดนะคะส่วนตรงช่องนี้ที่อาจารย์บอกมันไม่เคยมานะคะงวดที่ออก012นี่มาตรงๆเลยนะคะเนี่ยนะแต่อาจารย์ที่จับนี่เป็นโต๊ดนะคะเนี่ยที่ไม่เคยมาก็กลับมาแล้วจะเหลือช่องนี้นะคะ เหลือช่องนี้ยังไม่มานอกนั้นมาหมดแล้วค่ะที่อาจารย์วงกลมดินสอนี่คือเลขที่ออกไปแล้วตั้งแต่ปี64กับ65นะอาจารย์จับให้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบ7อาจารย์ก็จะคัด7ใครชอบเลข5ก็จะคัดเลข5ที่มีทั้งหมดออกไปให้เลยรับรองถูกแน่นะคะบางทีอาจารย์จับโต๊ดไว้บางทีอาจจะถูกโต๊ดถูกตรงไปเลยนะคะ นี่ตามนี้นะ ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะถ้าไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามาอาจารย์ก็จะไม่วางนะคะเพราะเลขมันค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะหลายตัวนะมันหลายตัวนะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ